ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะสตาร์ทฟังเสียงให้ดูนะครับสองคันนี้นะครับ ว่าเสียงมันจะแตกต่างแค่ไหนนะครับ คันนี้เป็น 56 ชักเดิมนะครับ เดี๋ยวก็จะสตาร์ทฟังเสียงให้ดูนะครับ คันนี้เป็นคาบูเอ็นโปนะครับ เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ คันนี้เป็น 59 ชัก 3 นะครับ เดี๋ยวก็จะสตาร์ทฟังเสียงให้ดูนะครับ เบิ้ลให้นะ เดี๋ยวจะให้น้องเบิ้ลให้ดูนะครับ อีกทีหนึ่งดิ อีกดิ เอาขั้นนี้ไหม เดี๋ยวลองคันนี้ใหม่นะครับ <laughs> คันนี้เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ ก็โอเคนะครับ ก็โอเคนะครับ เสียงก็จะประมาณนี้นะครับสองคันนี้นะครับ คันนี้มีวาล์วด้วยนะครับ คันนี้วาล์วเดิมนะครับ เสียงก็จะแตกต่างนะครับ ก็โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ โอเคครับ